ก็สวัสดีนะครับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิป Unbox สินค้านะครับจากร้านมงคลไฟฟ้านะครับ แล้วก็สำหรับ EP นี้นะครับเรามีเป็นเครื่องอบแห้งผลไม้นะครับ แล้วก็ธัญพืชนะครับมานำเสนอนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถอบผลไม้ได้พร้อมกันถึง 5 ถาดนะครับทีเดียวกันแล้วก็สามารถที่จะใช้งานตัวเครื่องต่อเนื่องได้ถึง 2 วันกันเลยทีเดียวแบบไม่ต้องพักเลยนะฮะเปิด อบแห้งกันยาวๆเลยเพราะว่าผลไม้เนี่ยบางชนิดเนี่ยถ้าต้องการให้แห้งเนี่ย ต้องใช้เวลาอบนานพอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัว กล่องนะครับว่าเขาระบุตัวคุณสมบัติเครื่องไว้ยังไงบ้างนะฮะก็สำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับเป็นของแบรนด์ MRO นะฮะสินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับรุ่น LFD-3801 นะครับ ตัวนี้นะครับรับประกัน 1 ปีนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะถาดที่ไว้สำหรับ อบแห้งอาหารเนี่ยให้มาถึง 5 ถาดนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ ปุ่มเปิดปิดเครื่องก็เป็นแบบปุ่มเดียวนะครับ กดเข้าไปก็คือเปิดเครื่องนะครับ กดอีกทีนึงก็คือปิดเครื่องนั่นเองนะฮะ ก็สามารถที่จะมองเห็นอาหารนะครับได้ 360 องศานะครับ เพราะว่าตัวถาดที่สำหรับอบเนี่ยมันใส 360 ด้านนะครับ ทุก 4 ด้านใสมองเห็นอาหารที่อบด้านในได้เลยนะครับ ตัวนี้กินไฟน้อยนะครับ เพียงแค่ 240 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวเราแกะกล่องดูด้านในกันเลยดีกว่าครับว่าเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ นี่นะฮะแกะกล่องมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ <coughs> ก็อันนี้แกะตัวเครื่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในเครื่องในกล่องเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวใบรับประกันนะครับ ให้ตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็กรอกแล้วก็ส่งกลับทางศูนย์บริการเขานะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นคู่มือนะครับ การใช้งานเครื่องนะครับ ก็ตัวนี้คู่มือเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ อ่านแล้วก็เข้าใจง่าย ไม่ใช่เป็นแบบ แปลแบบไม่รู้เรื่องนะครับ เป็นแบบอ่านแล้วเข้าใจได้ง่าย มีแนะนำ นะครับ การเตรียมอาหารด้วยว่า อาหารชนิดไหน ผลไม้ชนิดไหนต้องอบอย่างน้อยกี่ชั่วโมงนะครับ อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็นี่นะครับเป็นลักษณะดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ตอนแรก แอบคิดว่าเครื่องจะใหญ่มากและเกะกะหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เครื่องก็ขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังดีนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับด้านหน้านะครับ ส่วนประกอบของตัวเครื่องเนี่ยคร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนเลยหัวใจสำคัญก็คือตัวถาดสำหรับ อบแห้งนะครับ มีทั้งหมด 5 ชั้นด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีปุ่มกดใช้งานอย่างที่เรียนแจ้งให้ทราบเมื่อกี้นี้ครับว่ากด 1 ครั้งเพื่อเปิดแล้วก็ กด 1 ครั้งนะครับ เพื่อ ที่จะปิดการทำงานนะครับเนี่ยเป็นสวิตช์แบบ push button นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งกดไม่ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่ไว้สำหรับควบคุมอุณหภูมินะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ กี่องศานะฮะ ตัวนี้ 35 องศานะครับ ตัวนี้นะฮะ หมุนไปตามเข็มนาฬิกาสูงสุดได้ถึง 70 องศานั่นเองนะครับ นะฮะด้านหลังเครื่องนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น stainless steel 304 นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไร ปลั๊กเสียบเป็นแบบมาตรฐานประเทศไทย นะครับ ตัวนี้เลยฮะ นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยนะครับ เรามี เรียกได้ว่ามีผลไม้ที่จะเอามา ลองทดสอบตัวเครื่องดูนะครับ ว่าสามารถที่จะ อบได้แห้งกรอบขนาดไหนนะครับ ก็จะมี นะครับแครอทนะฮะ กล้วยนะครับ เป็นกล้วยตากไอ้กล้วยแห้งอะนะครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยทั่วไปเนี่ยแหละครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแก้วมังกรนะครับ ส่วนจานนี้เนี่ยก็จะเป็น ตัวสับปะรดกับ มะม่วงนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เริ่มต้นครั้งแรกนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานเครื่องนะครับ ตามคู่มือเนี่ยเขาแนะนำว่าให้เปิดเจ้าตัวเครื่องเนี่ยทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ เปิดให้เต็มพิกัดเลย เพราะว่าให้เครื่องเนี่ยเขาได้ ลองวอร์มการทำงานนะครับ ให้ไอพวกควันน้ำยาวานิชอะไรเนี่ยในการใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันระเหยออกไปเรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะ เริ่มต้นใช้งานในการ ประกอบอาหารได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กกันเลยนะครับว่า ตัวเครื่องจะมี ปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ นะฮะ นี่ฮะพอกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ จะมีเม็ดไฟ LED นะครับ สีน้ำเงินขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะฮะเราก็เท่ากับว่าเครื่องเนี่ยได้เริ่มต้นการทำงานแล้ว เพราะว่าเริ่มต้นเราตั้งอุณหภูมิต่ำสุดได้ที่ 30 องศานะครับ ก็จะมีเสียงพัดลมของเครื่องทำงานนะครับ ขออนุญาตนิดนึง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชุดขดลวดที่ไว้สำหรับกระจายความร้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานเต็มที่หรือกำลังใช้งานเนี่ย ก็แนะนำว่าอย่าเอามือเข้าไปแตะนะครับ มันร้อนนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มทำงานเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะอุ่นเครื่องทิ้งไว้ก่อนนะครับ 30 นาทีนะครับ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราถึงจะเริ่มทำการอบแห้งอาหารกันนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็อุ่นเครื่องนะครับ เป็นเวลาไปแล้วกว่า 30 นาทีนะครับ ก็สามารถที่จะ เริ่มนะฮะ อบอาหารได้นะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็คือก่อนใช้งานเครื่องเนี่ยอบทิ้งไปเลย 30 นาที แต่ว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าใช้งานครั้งต่อไปก็ไม่ต้องทำแบบนี้แล้ว สามารถที่จะเสียบปลั๊กเอาอาหารลงถาดแล้วก็อบแห้งได้ทันทีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากถาด ด้านล่างสุดนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยแน่นอนว่า ตัว ความร้อนเนี่ยก็จะเข้าถึงตัวผลไม้ได้ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกตัวผลไม้ที่มีส่วนผสมของน้ำฉ่ำๆเนี่ยเอาลงถาดล่างๆก่อนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็อย่างเช่น อาทินะฮะพวกสับปะรดนะครับกับตัว มะม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงที่ถาดแรกก่อนนะครับ ด้านล่างเลยนะฮะ วิธีการจัดวางนะครับ ก็ อย่าให้ เขาเรียกอะไรนะฮะทับซ้อนกันนะครับ ให้มีช่องไฟไว้สำหรับ ระบบ โฟลว์ของตัวลมที่กระจายลมร้อนขึ้นมาทางด้านบนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ นะครับวิธีการก็คือใช้ลมร้อนนะครับจากด้านล่างนะ โฟลว์ขึ้นมาตามถาดที่สำหรับอบแห้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปวางทับซ้อนกันเนี่ยก็จะทำให้ มีปัญหาได้นะครับ เรื่องของการอบผลไม้ที่ ไม่แห้งนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นน้ำนะฮะ แต่ถ้าเราเรียงแบบว่าอย่างเงี้ยครับ มีช่องไฟเนี่ยก็จะทำให้ อบอาหารได้แห้งแล้วก็กรอบแล้วก็สุก เร็วขึ้นนะครับ จริงๆเครื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะอบ พวกเนื้อสัตว์ได้ด้วยนะครับ อย่างใครที่ทำพวก หมูแดดเดียวอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆเครื่องนี้ก็สามารถทำได้นะผมเห็นคู่มือเขาระบุไว้เหมือนกัน สามารถที่จะ ทำพวกเนี่ยฮะ เนื้อแดดเดียวปลาแห้งอะไรเงี้ยนะครับเอามาทำการอบแห้งได้นะครับของคาวก็อบได้เหมือนกัน นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสับปะรดนะฮะที่เราเรียงใส่ถาดไว้นะครับ ก็เป็นลักษณะหน้าตา แบบนี้เลยนะฮะ ถาดแรกด้านล่างนะครับ ต่อไปนะฮะ เราก็จะยกถาดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ถาดที่2นะฮะเราก็จะลงเป็น มะม่วงนะครับ นี่นะฮะที่เหลือในชามนะฮะ มะม่วง ในส่วนเรื่องของตัวอุณหภูมิเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะอิงจากตัวคู่มือการใช้งานได้เลยนะครับว่าผลไม้เนี่ยนะฮะแต่ละชนิดเนี่ย สมควรที่จะใช้ความร้อนนะครับ ผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยใช้ความร้อนไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สามารถศึกษาดูได้จากคู่มือเลย เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราอบแห้ง ตั้งอุณหภูมิ ไม่ถึงตามที่ตัว ผลไม้เขาถึงจุดที่เขาสามารถที่จะ กรอบเนี่ยมันก็จะไม่กรอบนะครับ ก็อันนี้เป็นในส่วนของตัวถาดที่2นะครับมะม่วงนะครับก็จัดเรียงเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อไปนะครับถาดที่3นะครับเราก็จะ โอเพ่นแก้วมังกรแก้วมังกรนี่ก็เป็นผลไม้ที่ ค่อนข้างที่จะมีความฉ่ำของน้ำเนี่ย ส่วนผสมของน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องไว้ถาดล่างๆนะครับ และลูกค้าหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เครื่องเนี่ยนะครับมีให้ตั้ง5ถาดแต่ถ้า อาหารที่เรานำมาอบแห้งเนี่ยมีแค่ ถาดเดียวหรือว่าสามารถใช้ได้ต่ำสุดเนี่ย ถาดเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้งานได้ไหมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับไม่จำเป็นว่า จะต้องใส่ให้เต็มทั้งหมด5ถาดนะครับยิ่งน้อยผลไม้นะครับก็ยิ่งที่จะ กรอบแห้งไวเพราะว่าเหมือนกับลดโหลดลดภาระในการที่เครื่องเนี่ยก็จะต้อง อบอาหารในปริมาณที่เยอะๆอย่างนั้นนะครับ นะฮะ นี่เลยนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเรียงตัวที่เป็น แก้วมังกรนะครับไว้ในถาดนะครับเรียบร้อยแล้วในถาดที่3ถาดต่อไป นะครับก็จะเป็น กล้วยฮะ กล้วยเนี่ยก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับอาหารที่เรานำมา อบแห้งเนี่ยนะครับถ้าเป็นชิ้นใหญ่จะอบ ไม่สุกหรือว่ามันไม่กรอบนั่นเองนะฮะ นะครับอันนี้ก็อบเรียบร้อยนะใส่เรียบร้อยนะครับกับ กล้วยนะครับนะฮะ ถาดที่4นะครับ ต่อไปถาดสุดท้ายเราจะอบเป็นแครอทนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้หั่นสไลด์บางไว้แล้วนะครับก็สามารถจัดเรียงได้เลยนะครับ ก็อันนี้ถาดสุดท้ายนะครับกับแครอทนะฮะเราจัดเรียงเรียบร้อยแล้วครบทั้งหมด5ถาดนะครับ แล้วก็เอาฝามาปิดนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ ต้องบอกเลยคลิปนี้จะเป็นการรีวิวแบบมาราธอนมากเพราะว่าเราจะอบทิ้งไว้12ชั่วโมงนะครับ เราจะมาสังเกตคอยดูนะครับทุก6ชั่วโมงแล้วกันนะครับดูความเปลี่ยนแปลงของตัวผลไม้ที่เรานำมาอบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสิ้นสุดอาจจะเป็น2วันนะครับเดี๋ยวเรามาดูความกรอบของตัวอาหารที่อบจากเครื่องนี้นะครับก็อันนี้นะครับ ให้ดูนะครับตัวเครื่องแบบชัดๆนะฮะ อันนี้คือเราใส่ ตัวที่เป็น อาหารนะครับ ที่เราทำการอบเนี่ย ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลั๊กไฟเนี่ยก็ให้มายาวถึง 1 เมตรเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสะดวกสบายนะฮะ ใครที่จะต่อกับผนังตรง หรือจะเสียบปลั๊กพ่วงได้ก็ได้ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า ตัวเครื่องเขากินไฟไม่ได้เยอะนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ ต่อใช้งานได้แบบว่า ไร้ความกังวลกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ อาหารทั้งหมด 5 ชั้น ก็เครื่องเนี่ยพอเปิดเริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้เราเปิดใช้งานแบบสุดเลย 70 องศาแม็กซิมัมเนี่ยนะครับ ตัวเครื่องด้านล่างเนี่ยด้านข้างนะครับ อุ่นๆ นะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีไอร้อนออกมานะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ เป็นอุ่นๆนะครับ เป็นการถนอมอาหารนะครับ โดยการอบแบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู 6 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ว่า อาหารเนี่ยที่เราอบแต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลา 12 ชั่วโมงนะครับ กับเครื่องอบแห้งผลไม้ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าผลไม้ที่เราอบไปเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำๆแล้วนะ มืดๆแล้วเนี่ย นะครับ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มดูจากถาดแรกกันเลยนะครับ ถาดแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ที่เป็นแครอทนะครับ ก็จะแห้งแบบนี้เลยนะครับ แห้งเลยนะครับ แต่ถามว่ากรอบไหม ตัวนี้ก็กรอบนะครับ แห้งกรอบเลยนะฮะ ต่อไป ตัวถาดที่2 ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวกล้วยนะครับ ที่เราหั่นเป็นชิ้นขนาดประมาณ 3-5 มิล แข็งเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ต่อไป ถาดที่3นะครับ <coughs> ถาดที่3ก็จะเป็นตัวมะม่วงนะครับ กับสับปะรดนะฮะ ที่ ตัวนี้เนี่ยเรา หั่นเป็นชิ้นเล็กนะครับ นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแห้งบางกรอบแบบนี้เลยนะฮะ ต่อไปถาดที่4 อันนี้ผมมีแอบเปลี่ยนนะครับ ก็หลังจากที่เราอบได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะ พอมาสังเกตตัวถาดที่เป็นถาดที่เราหั่นซอยเล็กๆไว้เนี่ย ปรากฏว่ามันแห้งแล้วก็ชิ้นเล็กเกินไป อันนี้ผมเลยหั่น สับปะรดนะครับ เป็นชิ้นที่ ขนาดเท่ากับตัวลูกเขาเลยนะครับ หั่นฝางนะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็มาอบนะครับ ต่อนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง ก็จะเป็นลักษณะแห้งเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถามว่าแห้งแบบ แห้งกรอบหรือไม่ยังไม่แห้งกรอบนะครับ ตัวนี้ยังเป็นชุ่มชุ่ม ชุ่มฉ่ำเขาเรียกว่าอะไร บางบางนุ่มบางๆนะครับ ก็ กินแล้วยังมีรสชาติที่ดีนะครับ ตัวที่เป็นมะม่วงหรือพวกแครอทพวกนี้ยังแบบว่า รสชาติของตัวผลไม้ที่มาอบเนี่ย ยังสามารถที่จะเก็บรสชาติได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวแก้วมังกรนะครับ แผ่นใหญ่นะครับ ส่วนแผ่นเล็กนะครับ แผ่นเล็กเนี่ยที่เรา ตั้งแต่รอบแรกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นเหนียวๆนะครับ ไม่กรอบนะฮะ อาจจะต้องถ้าให้กรอบเนี่ยต้องใช้เวลาที่ มากกว่า 12 ชั่วโมง แต่นี่ก็ให้ดู ว่าผลลัพธ์เบื้องต้นหลังจากที่เราได้ทำการ อบแห้งผ่านเจ้าเครื่องนี้ไปเป็นเวลา 12 ชั่วโมงก็ผลไม้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องนี่ครับ ก็จะมีความ เขาเรียกอะไรนะ สกปรก นิดหน่อยตัวบนตัวแผ่นกระจายความร้อนตัวนี้นะครับ วิธีการทำความสะอาดห้าม นำเจ้าตัวนี้ เป็นซิงค์ล้างจานแล้วเทน้ำใส่เข้าไปห้ามเด็ดขาดนะครับ พังทันทีนะฮะ วิธีการเช็ดทำความสะอาดเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้เปื้อน ตัวเศษอาหารอะไรเยอะแยะมากมายอยู่แล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับให้เราวิธีทำความสะอาดเนี่ยให้เราใช้ผ้าชุบน้ำนะครับมันหมาดเช็ดทำความสะอาดเอา จะดีที่สุดนะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวางโชว์ตัว ผลไม้นะครับที่ สามารถทำการ อบได้นะครับ ให้ดูด้านหน้านี้เลย นะครับ ผลผลิตของเจ้าตัวเครื่องนี้นะฮะ ทั้งหมด 5 ถาดนะครับ ก็รสชาติดีนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า เอ๊ะ มันจำเป็นด้วยเหรอเครื่องที่ไว้อบแห้งผลไม้ไงครับ ลองชิมดูคืออร่อยมากๆนะฮะ นี่ครับ ก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ สั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับเครื่องอบแห้งผลไม้ตัวนี้นะฮะ ราคาก็สนนอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ ก็ อาจจะมีโปรโมชั่นบ้างหรืออะไรนี้ก็สามารถติดตามนะครับ ได้ทาง เพจช่องทาง Facebook นะครับศรีวิไลวานิช ประเทศไทย หรือจะเป็นในส่วนของ Shopee LAZADA นะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับ หรือใครนะครับที่อยากจะโทรสั่งนะครับผมเห็นแล้วสนใจอยากจะโทรสั่งเลยนะครับ กลัวไปเข้าไปใน Shopee LAZADA แล้วกลัว เจอร้านหลอกนะฮะมีนะครับแบบว่า ลงรูปก๊อปรูปไปแต่ว่าของที่ส่งกลายเป็นแฟบอย่างเงี้ยนะฮะมีนะครับ มีลูกค้าโทรมา โวยวายแล้วบอกมันใช่ร้านผมหรือเปล่าต้องตรวจสอบดีๆนะ ถ้าไม่กลัวแบบชัวร์ๆเลยก็โทรสั่งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 097-220-3535 นะครับ ร้านมงคลไฟฟ้านนทบุรีนะครับ ก็ยินดีนะครับจำหน่ายให้กับทุกท่านเลย แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการด่วนมาก แล้วท่านอยู่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ เรามีบริการ Messenger นะครับ 300 บาท เหมานะฮะ300 บาท ในพื้นที่กทมแล้วก็ปริมณฑลนะครับปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครเนี่ยเราวิ่งไปส่งให้ได้นะครับมีแมส นะฮะก็ จัดไปครับกับเครื่องอบแห้งผลไม้เนี่ยจริงๆตอนแรกผมไม่คิดว่า อย่างมะม่วงเงี้ยนะฮะที่เห็นเป็นลักษณะบางๆแห้งๆอย่างเงี้ยไม่คิดว่ามันจะ อร่อยนะ แต่ชิมดู ต้องลองฮะ อร่อยจริงๆนะ แก้วมังกรก็ดีหรือจะเป็นเนี่ยฮะ อย่างสับปะรดเนี่ย คือมันจะเป็นรสชาติที่ ถ้าเรากินในสภาพปกติจะไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเป็นรสชาติเข้มข้นนะครับนี้ว่าผมว่ามันเข้มข้นขึ้น กว่าที่เรากินสดๆนะครับนะแล้วก็ยังสามารถที่จะ ควบคุมคงค่ามูลค่าเรียกอะไรนะฮะค่าโภชนาการของอาหารได้ดีด้วยนะครับผ่านการอบเจ้าตัวเครื่องนี้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเครื่องอบผลไม้ MRO รับประกัน 1 ปีนะฮะจากทางร้านเราเลยเสียก็เดี๋ยวเราดูแลให้ตลอดอายุการรับประกัน 1 ปีนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิป รีวิวต่อไปอีกหลายตัวเลยนะครับสินค้ามาใหม่เพียบเลยก็ฝากติดตาม กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับวันนี้ที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ